โอเคครับผมว่าขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ก็วันนี้นะครับผมอยู่ผม PerKunGz นะครับผมก็ วันนี้นะผมก็รู้สึกว่าผมเบื่อมากเลยนะผมผมว่าไม่รู้ว่าจะอัดคลิป map อะไรนะก็ตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาสี่วันแล้วนะครับผม โอเค ก็คือแบบเนี่ยนานๆลงทีนะเนี่ยหนึ่งสัปดาห์โหแบบ นานมากคือผมมันไลฟ์อย่างเดียวเลยเว้ยก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมแล้วก็ผมได้ไปโพสอะไรในชุมชนนิดหน่อยนะครับ ก็ผลปรากฏว่าผมลงไว้ประมาณสี่ map นะครับที่ผมอยากทำนะ ปรากฏว่า Blox Fruits เนี่ยมันเยอะสุดนะผมตอนแรกผมคิดว่า King Piece นะเพราะว่า King Piece เนี่ยผมไลฟ์บ่อยมากนะผมแล้วก็คนดู King Piece เนี่ยเยอะมากแต่ว่า ดันเลือก Blox Fruits ซะงั้นตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะลองมานี่จะเป็นโลกูนนะผมถามว่าทำไมโลกูนถึงเยอะกว่า King Piece เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสมัยผมเริ่มพัน sub แรกๆนะผมวิวผมเนี่ยน้อยมากแล้วก็ คือผมมาทำโลกูนทีหลังมันเลยทำให้ผมมีวิวอยู่ในเกณฑ์ประมาณ สองถึงสามร้อย นะครับ ก็ต้องขอบคุณ map โลกูนด้วยนะผมโอเคซึ่งผมเห็นว่าทุกคนเนี่ยอืมโหวต Blox Fruits มาใช่ไหมได้ผมจะเล่นให้ดูเว้ย แต่คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่ากว่าผมจะฆ่าใครได้คนหนึ่งเนี่ยยากมาก แม่งฆ่ายาก โอเคเข้าเกมมาเลยดีกว่า อืมน่าจะได้อยู่ <laughs> น่าจะได้อยู่นะโอเคก็ตอนนี้ผมอยู่ในชุดนักเรียนนะก็ไม่รู้ว่าจะสู้ได้เปล่าระดับนี้ละผมต้องสู้ได้อยู่แล้วแหละตัวแรกปุ๊บ เปิดเลย ไอเชี่ยพลาด <gasps> โอ้ อุ้ยมองมองไม่เห็น ผมพลาดชิบหาย มาผมโดนลุมว่ะ มาผมโดนลุมว่ะอุ้ยมันไล่ว่ะมันไล่มันไล่ อุ้ยโมจิ โมจิ เอาโดนนะผมดูดโดนนะแต่ผมไม่เข้า อุ้ยเกือบโดน โอเคผมว่าตัวนี้ผมสู้ได้อยู่นะ แต่ผมบอกเลยว่าโมจิเนี่ยค่อนข้างโกงนะถ้าเกิดถ้ามันไม่ลุมนะถ้ามันไม่ลุมผมสู้ได้นะกูกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้ว เนี่ยคือ โอ้โห ผมว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละอืมหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งดอก คือเป็นไรวะ นั่นไง เอ้ยอย่าหวังอย่าหวังว่ามึงจะได้คอมโบ คือถ้ามันยังเอ่อ อีเดี๋ยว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  มา อือโดนเบงนี่ไง โอ้ขนาดลมวะเนี่ยขนาดลมวะเนี่ย อะไรของคุณครับเนี่ย อะไรของพวกคุณครับเนี่ย อย่า เฮ้ยมัน อืมนี่ไปก่อนเลย อู้ไปแล้วผมไปแล้วผมกูไปละ เจอกันเมื่อชาติต้องการ โอเคก็ตอนนี้ผมได้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะเงียบเหงาหรือเปล่านะเพราะว่ามันผม สองจุดเจ็ด คนเดียวนะครับ แต่คนอื่นเนี่ย สองจุดห้า หมดเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ผมต้องออกไปดูนั่นเอง ไหนดูซิผมว่าไม่มีแต่ไก่ เฮ้ยเฮ้ยคนนี้จะเล่นผมวะ เอาหน่อยแล้วกัน ไม่โดนเลย เฮ้ยเฮ้ย combo saber นะ เฮ้ยลุมว่ะลุมว่ะ เดี๋ยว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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม มาที่โล่งๆนี่ นั่น คือเล่นเป็นแค่มังกรเหรอครับอันนี้อันนี้คืออยากรู้ อันนี้คืออยากรู้ อันนี้คืออยากรู้ อืม อืมอย่าอย่าอย่าได้หวัง บอกเลย อืมอย่าได้หวังผมบอกเลย อืมนี่ไงนี่ไง กูบอกแล้วกูบอกเลยมึงอย่าได้หวัง คือพวกมังกรเนี่ยเราต้องเล่นด้านบนนะครับ อ่าอือดูดโดน เออ เออเออคอมโบได้แล้วนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนใช่ไหม ไปเร็ว โอเคถือว่าผมยังเลือดเยอะอยู่นะครับ ดูซิมังกรจะแพ้ไหม ฮะ น่ะ จะแพ้หน่อยก็แปลงร่างนะไอเด็กคนนี้ ดูนะครับ คือต้องเข้าใจอะเนาะผลมันผลมันมันโกงอ่ะผลมันโกงอ่ะ เฮ้ยกดผิด ผมว่ามันจะใช้ skill C นะ ผมเคยเล่นมังกรอยู่ อุ้ยแม่นว่ะ แม่นจังเลย แม่นจังเลย ไอ้เหี้ยไม่โดนอืมไม่โดน คือพวกมังกรเนี่ยจะฆ่ายากนะครับเห็นครับผมบอกแล้วมันได้แค่นี้ไอ้พวกนี้มัน คือมึงได้มึงได้แค่นี้ใช่ไหม ผมบอกแล้วแม่งได้แค่นี้ ผมบอกแล้ว นี่ไงอ๋อกดผิด <laughs> โอ้โหเป็นไงได้มา เจ็ดพัน เลยนะครับผมอุ้ยผมค่า สี่ เอ็ม ว่ะ โอ้โห สี่ล้านแพ้สองล้านอืม บัฟก็เยอะกว่าผมนะเล่นมังกรด้วย โอ้ผมลืมปิดเสียงเพลงนี่เองว่าละ <laughs> โอเคถือว่าเสร็จสับไปหนึ่งตัวนะครับโอเค ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแค้นนะครับมาละ ผมขึ้นก่อนเลย อืมผมบอกเลย ท่านี้มันก็ยิงกูไม่โดนแล้วล่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอืมไม่โดน บัฟมันบัฟมันแรงนะครับไอ้มังกรเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมแพ้ อืมไม่โดนว่ะ แต่ว่าผมอะจะสู้ได้อยู่นะถ้ามันแบบนี่ครับผมบอกแล้วมันได้แค่นี้ไอ้พวกมังกรนะเออ หืมมึงเล่นเป็นแค่นี้หรอ ไม่นะ อุ้ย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  เออเนี่ยครับมันได้แค่นี้แหละมังกรน่ะ กูก็วิ่งดิรออะไรอะ คือไอ้สี่ล้านนี่มันยังไม่เข็ดครับมันยังไม่เข็ด ชิบหายละ เฮ้ยติด เลือดเลือดเลือดเท่ากันครับ นั่น ผมว่าต้องบินดิ เอออุ้ยอุ้ย โอเคไม่โดนครับโอเค รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายละเป็นรอบที่ล้านแล้วมั้งที่กูย้ายเซิร์ฟเนี่ยเออผมว่ารอบนี้แม่งต้องได้สู้แล้วละได้สู้หนึ่งหนึ่งนะผมว่าพวกแม่งจะไม่ลุมนะผม คนไทยด้วยกันนะผมต้องไม่ลุมมานั่นไหนกูลืมปิดเพลง โอเคปิดละ มาผมว่ามันต้องมีคนยาวมาสู้ มา โอเคผมว่า เจอเป้าหมายแล้ว อ้าวเขาไปแล้ว เดี๋ยวช่วยส่งนายไปสู่สุคติแล้วกันนะ นั่นไม่โดนเลย โอเคผมว่าน่าจะเป็นไก่ ใช่ไหม ใช่หรือไม่ เจ้าคือไก่ใช่ไหม <laughs> อี โอ้ทำไมผมแบบ เงินแบบมันไม่มีมันไม่มันไม่มีแบบ อืมนั่นแหละ คือมันไม่มีคนให้ฆ่านะครับ โอเคเพราะฉะนั้น พอเลิกอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมเล่น Blox Fruits คือ คือมึงเห็นแบบนี้มึงอยากคือคนดูอยากให้ผมเล่น Blox Fruits อยู่อีกเหรอคือเห็นแบบผมเล่นแบบเนี้ยคือ ยังอยากให้ผมเล่นอยู่อีกเหรอ คือแบบผมแบบเล่นกากมากเลยนะแล้วก็แบบคือเล่นทีไรเนี่ยคือนานๆทีจะฆ่าได้คนนึงเนี่ยอย่างคลิปนี้เนี่ยผมฆ่าไก่ไปประมาณหกเจ็ดตัว <laughs> แต่ว่าฆ่าคนจริงๆอ่ะฆ่าได้คนนึง <laughs> โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมก็กลับมาทำแล้ว